สมมุติถ้าเกิดใกล้ตัวมาหน่อย สมมติว่าน้องๆ
เออ
หรือว่าใครที่เป็นผู้ประกอบการที่เป็นคนไทยเราเนี่ย
อ่า
อยากจะแบบเฮ้ย
สนใจเอามาคุยใช่ไหม
อ่าแบบ เอออยากคุยแบบหรือ approach Singha Ventures บอกฉันขาดเงินทุนหรือการ support นู่นนี่นั่นเนี่ยมีเกณฑ์ในการคัดเลือกไงไหมเผื่อใครสนใจแบบเออเขา
อืม อืมอืม
approach มาได้
ถ้าธุรกิจเมืองไทยอ่ะส่วนใหญ่สิ่งที่มองก็คือเราต้องมองว่าจุดแข็งของเราในฐานะประเทศหรือคนของเราอ่ะจุดจุดแข็งของเราตรงไหนถูกป่ะคือ
อืม อืม
คืออันหนึ่งที่มองที่ออกมาตอนนี้มาตั้งเป็นอย่าง บี เอ็ม บี ใช่ไหม บี เอ็ม บี Capital Partners อะไรเงี้ยอันเนี้ยจะโฟกัสเฉพาะในไทยอย่างเดียว
อืม อืม
ซึ่งสิ่งที่เรามองก็คือเป็นธุรกิจที่ที่แข็งแรงในไทยอ่ะก็คือสมมติสมมติถ้าเราไปเมืองนอกแล้วเราถามว่าถ้าคิดถึงเมืองไทยคิดถึงอะไร
อืม อืม
ควรจะตอบว่า
อาหาร
เอออาหารเครื่องดื่มถูกป่ะเพราะฉะนั้นคือ
อืม
food and beverage มาอย่างแรก
อืม
แนว consumer business แนว wellness เพราะว่าจริงๆล่าสุดก็มีไปไปไปที่ NVIDIA งาน NVIDIA ที่ซานซานโฮเซอย่างเงี้ย
อืม
ก็คุยกับหลายๆคนฝรั่งเขาก็จะมองว่าเอออันหนึ่งอีกอันที่แข็งของไทยคือ medical hub
อ่า
คือคือจริงๆเรื่องหมอเนี่ยเราเก่งมากถูกป่ะแต่นอกจากหมอเนี่ยจริงๆเรื่องของ
อันนี้ อืม
service คือเวลาที่เวลาเราไปนอนโรงพยาบาลอย่างเงี้ยใครเคยใครเคยไปโรงพยาบาลอเมริกาเนี่ยโหหนักหน่วงนะแบบตอนนั้นมีเพื่อนโดนบาดอะไรเงี้ยโอ้โหไปมันเลือดไหลไปรอไปสองชั่วโมงกว่าจะได้เริ่มหาหมออะไรเงี้ยเรื่อง
ใช่ อืม อ๋อ
service ก็ไม่ได้เพราะฉะนั้น
อ่าอ่า
อันที่สองสำหรับที่มองก็คือเรื่องของ wellness อาจจะไม่ใช่โรงพยาบาลแต่ว่าทำยังไงให้ให้เรื่องของ
อืม
wellness ที่มาของเมืองไทยเนี่ยมาอันที่สามที่มองก็คือ
อืม
renewable energy เพราะว่าสุดท้ายอ่ะ
อ๋อ
เราสุดท้ายถ้าเรามองกันนะในแง่ของโลกปัจจุบันนะคือยังไง
อืม
climate climate มันต้องมาแน่นอนต่อให้
อืมอืมอืม
ต่อให้จะมาเร็วมาช้าก็ตามเพราะฉะนั้นน่ะอันหนึ่งที่เป็น
อืม
backbone ของการที่จะเป็น clean ได้มันก็คือเรื่องของ energy
อืม